เราแย้มมาลืมแย้มไปแล้วเหรอ
หนึ่ง สอง สามใกล้ๆ
YimYam TV ปุกกดปุกกดสวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาเล่นรับ
โยนรับส่ง
ลูกโป่งน้ำค่ะ
โอเคค่ะหนูยิ้มหนูแย้มมีอุปกรณ์แล้วใช่ไหมคะโอ้หนูแย้ม ปิ้วอย่างนี้เลย
มีอุปกรณ์อีกอย่างด้วยนะคะซีมอนค่ะ
นี่ไงคะนี่คืออุปกรณ์ที่สำหรับเอาไว้โยนรับส่งลูกบอลนะคะลูกโป่งน้ำไม่ใช่สิ่แม่ปุ๋ยพูดผิดต้องเป็นลูกบอลลูกโป่งน้ำ
นี่ค่ะ ที่สำหรับเอาไว้ใส นี่สำหรับเอาไว้ใส่ อันนี้สำหรับเอาไว้ใส่
ใช่ค่ะก่อนอื่นเราจะมาสูบลูกโป่งน้ำมันก่อนนะคะแย้มระวังระวังมันเป็นรู เราต้องปิดหุยมันถ่ายไกลๆก่อน
มีเด็กมา
เอาจีจี้มาแอบมอง จีจี้มาแอบมองเลมอนเอาไปมุดอะไรเนี่ย เลมอนดูนี่ดูนี่ดูพี่พยายามทำนี่
ลองกัดนะ
อย่าต้องสะบัดแบบแรงๆลงไป
เรียกว่าหนูจะลวงเนี่ย
สะบัดลงแรงๆดึงแรงๆแย้มเร็วสิโอเคปิดน้ำต่อไป เร็วเปิดน้ำหนูยิ้มคอยดูนะมันรั่วออกมาหนูยิ้มสามารถใช้มือปิดได้ค่ะ
ตรงนู้น
ใช่มันจะน้ำมันก็จะออกตรงนี้แรง
แล้วมือนิ้วโป้งนิ้วดิ
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ใช่ หนูแย้มพร้อมนะ แย้มอันนั้นหลุดแย้ม แย้มปิดก่อนก็ได้ค่ะยิ้มปิดก่อนยิ้มปิดน้ำแล้วก็สะบัดเลยหนูแย้มพอแล้วค่ะหนูแย้มดึงขึ้นเลยหนูแย้มดึงเลย
จิ้มไปน้ำก่อน
อีกเย้โอเคพร้อมไป โอ้ แพ็คที่3หนูยิ้มระวังนะหนูแย้มเขาจะฉีดน้ำเมื่อกี้อ่ะ
ปล่อยมันหล่นเองได้ไหมเนี่ยรอบนี้
สะบัดเลย อย่าเลย อย่าเลย หลุดอีกแล้วหลุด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 แย้มน้ำมันจะพุ่งมาหาแม่ปุ๋ยหลุดแล้วต่อไปอันสุดท้ายค่ะ
ให้มันมีความเยอะ
อันสุดท้ายนะคะ ไปนะไปนะ โอ้จะหมดแล้วสะบัดเลยหนูยิ้มสะบัดเลยหนูแย้มปิดน้ำ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะจะโยนลูกโป่งน้ำ และหนูยิ้มก็รอรับนะคะจับนี้มีที่จับอย่างนี้นะคะตรงนู้นนะไปไกลๆนะพร้อมนะ1 2 3ได้ไหม เดี๋ยวหนูยิ้มส่งมาให้แม่ปุ๋ยบ้างนะคะ พร้อมนะ1 2 3โยน
เราแย้มมาลืมแย้มไปแล้วเหรอ เอาขึ้นก็เอาไม่ได้ดึงลง
ดึงดึงดึง ดึงก็ดึงไม่ได้ เอาใหม่
ยังหอมากนี่
อ่ะเดี๋ยวยิ้มแย้มเล่นกันอ่ะยิ้มแย้มเล่นกันพร้อม 1 2 3แรงๆแล้วว้ายแตกไปซะแล้วรับไม่ทันหนูแย้มไปเอามาเร็วแย้มพร้อมนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะ มีลูกโป่งตรงนี้นะคะ แย้มพร้อมนะ ไม่ได้ เอาดีๆสิ2 3ไม่ได้ เราต้องโยนแบบสูงๆนิดนึงเนาะพร้อมนะ ยา ไปโดนกำแพงแล้ว
ไกลแล้วก็สูงเกิน
อ้ายแล้วเราจะได้รับกี่ลูกอ่ะมันมาแล้วเลมอนเลมอน เอาแล้วเลมอนมาดมแล้ว อยู่เฉยๆกันให้น้องแบบทำความคุ้นเคยก่อนเล่นไหม มัน โอ้ยตกใจเลยเหรอ เลมอน เลมอน เลมอนไปนู่นแล้วไปเลยแล้วคายทิ้งแล้วหรือเปล่านั่น
คืนไปแล้วหรือเปล่า
นั่น
นั่นไง
นั่นไงนั่นไงไปเลย
มันดูนี่นะ
อุ้ย
เจ๋งไหมมัน
ตัวเองจะกินลูกโป่งไม่เอาดีกว่าป่ะพร้อมนะ อ่ะหนูยิ้มอยู่ตรงนั้นแหละหนูยิ้มอยู่ตรงนั้นแหละอ่ะ1 2 3 โยน ไม่ได้ เอานะใกล้ๆยิ้ม
เข้าแต่แตก
ได้นะแต่มันแตกเอาไหม
สูงสูง
สูงๆ
ใกล้
ต้องพุ่งไปข้างหน้าว้าวไม่ได้ เตรียมตัวนะ1 2 3ไม่
ต่ำไปไหม
ได้ เตี้ยเกินเอาดีๆอยากให้รับได้สักครั้งหนึ่ง เอา1 2 3ยิ้มยิ้ม เอานะเอาละนะใจเย็น อุ้ย เอาละ เอานะ โอ้ยรอบนี้ขอ10 ครั้งเอาให้ได้นะคะเราจะมาลุ้นกันเตรียมตัวตั้งใจนะไป อ๋อ รอบแรกก็ไม่ได้แล้วใจเย็น
ถอยกันหน่อย
อ่ะถอยกันนิดนึง อ้าว รอบหนึ่งก็ยังไม่ได้เลย1เอาแล้ว2ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น3หนูยิ้มออกแรงนิดนึง4ว้ายแล้วเอาขึ้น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 4แล้วนะภาวนาอย่าให้มันแตกเอาละ4แล้ว4แล้ว ระวังระวัง
ปล่อยไปเลย
ยิ้มไม่เป็นไร
ปล่อยไปเลย
5เบาๆว้ายได้5 ครั้งเอาไหม โยนแล้วหลุดลงรูเลยอ่ะ ไม่ได้แล้วเอาลูกไหมเอานะ นับไหมนะ 1 2ขอให้ได้ถึง10 3ใจเย็นใจเย็นมีสติ4โอ้ยโอ้ย5 5แล้ว มีสติมีสติ6มีสติหนูยิ้ม 7 8 9อ้าวอีกรอบหนึ่ง10ว้าว
พอดีเลย ดู
โอ้ เราเจอเฮลิคอปเตอร์ค่ะทุกคน เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เขาคงจะได้ยินนะ หวังว่าเขาจะได้ยินนะ
เบาได้เบา เบาอุ้ยแล้วตักทีละเยอะๆได้ไหมแล้วก็โยนให้ดูซิว่าหนูยิ้มจะรับได้กี่ลูกมา ดูนะหนูแย้ม
ดูข้างใต้
6-7 ลูกนู่นแหละเนี่ยนะเอาเตรียมตัวนะคะหนูยิ้มหนูแย้มพร้อมนะ1
ล้างมือก่อน
2 3ได้กี่ลูก
แย้มโยนไก่ศูนย์
ได้กี่ลูก 1 2 3ใกล้ๆ1 ลูก 1 2 3 โยน เอาไว้เอาไว้
อยากโยนมากกว่า
โอ้โอ้ โยนขึ้นบนฟ้าหนึ่ง แตก โยนใส่หัวตัวเองไม่แตกไม่แตกนะแต่ พอหรือถึงพื้นเนี่ยแตก เจ็บไหมนะ
ไม่เจ็บอยากเล่นอย่างนั้นน่ะ
ดูพ่อมาดู พ่อมาจะมา ร่วมวงเล่นด้วย โอ้โหตกใส่ตาเลย
ตอนนี้เรามาดูพลังขั้นเทพกันค่ะ
พลังขั้นเทพค่ะ ว้าว
ของแย้มมั่งดูพลังขั้นเทพ
อ่ะพลังขั้นเทพของหนูแย้มเป็นยังไง เตรียมตัวนะ ว้าวหลุดมือ
ไม่มันขาดค่ะ
มันหลุดขาดเหรอคะ
ดูแหวน
โอ้ยแหวนแหวนเจ้าช่างงามเหลือเกินและมันมีน้ำอยู่ข้างใน น้ำพุ่ง
แม่ปุ๋ย
ฮะ อ้าว
ดูแหวนค่ะช่างงามเหลือเกินแล้วมันก็สามารถพุ่งน้ำได้ด้วย
ใช่ โอ้ ยมันปล่อยสารพิษมาได้ ค่ะ มันเหลือนิดเดียวเองอันนี้ค่ำมาแล้วนะมืดแล้วนะเตรียมตัวแล้ว
เราอย่าโยนไปเรื่อยแล้วนะเอาแบบทำให้มันออกนิดหน่อยอย่างเงี้ย
โอเคทำไงหรอ
อย่างนี้
ได้ไหมอุ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วพ่นน้ำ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  โอ้โห เหลือนิดเดียวเองเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะ จะไปโยนใส่กำแพง นี
ลูกบอลที่เหลือให้ไปโยนใส่เราแย้ม
่
เราได้อีกคนละ
มาพ่อบอมมาเล่นแล้ว
ดูดิ
พ่อบอมเปียกหมดเลย พ่อบอมเปียกหมดเลยมืดแล้วด้วยนะคะตอนนี้ โอ้โห หมด โอ้
เจ็บไหม
ยแตกไปแล้ว โหเป็นของเราเป็นของเราเลย
ขอบคุณมาก ยิ้มดาวให้บ้าง
เป็นของเราเลย ว้าวเป็นของเราอีกหนึ่ง
มันนี่
เอาละเตรียมตัวนะ ว้าวตกลงพื้นไม่ได้ ว้าว
ต้องแบบว่าเอามือปิด
ไม่ได้ตกลงไปข้างล่างแล้ว ลูกสุดท้ายได้ไม่ได้หนึ่งสอง
โยนมาบ้างโยนมาหาพ่อบ้าง
ได้เยอะเลย
ยิ้มมันก็จะแตกมาสิโยนดีๆ
ก็โยนให้มันแตกไง
โห โอ้ เปียกหมด
โยนดีๆสิสูงๆสิ
เดี๋ยวสูงๆหนึ่ง
ขอสักลูกนึงขอสักลูกนึง
สองสาม อ้าว ไม่ หนูแย้มเดี๋ยวเรื่องสุดท้าย
ของแย้มคนเดียว
เดี๋ยวเรื่องสุดท้ายค่ะ อุ้ยสองลูกเลยเหรอเร็วๆเดี๋ยวยุงจะมากัด ป้า เอากันระวังเลย เปียกกันหม
ยิ้ม
ด สนุกสนานมากเลย
ยิ้มมาเติมน้ำเพิ่มอีกในถัง ป้าเอาสายยางได้นะ
ไม่เอาพอแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเปียกกันหมดแล้ว